เอาเป็นเรื่องนักท่องเที่ยวที่เราเกริ่นไว้เมื่อกี้ก่อนนะครับ
ครับ
วันนี้เป็นวันแรกที่นักท่องเที่ยว จากจีนนะฮะเขา
ครับ
ประกาศเปิดประเทศจริงๆนะคือเมื่อวานใช่ไหมฮะ 8 มกราคม 2566 สำหรับประเทศไทยเนี่ยก็เที่ยวบินแรกก็มาถึงตอนเที่ยงเศษๆของวันนี้นะครับ
ครับใช่ครับ อืม ครับ
ที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิวันนี้นะ
ครับ
คุณ3รัฐมนตรีเลยนะฮะจาก
ครับภูมิใจไทยหมดเลย
คนในพรรคภูมิใจไทยหมดเลยนะประกอบด้วยคุณอนุทินชาญวีรกูล
ครับ ครับ
รองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็มาพร้อมด้วย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
ครับ
คุณสยามชิดชอบเนี่ยเป็นเลขาธิการพรรคด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือคุณพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
ครับ
มาร่วมกัน3ท่านนะฮะ
ครับ
สามหนุ่มสามมุมนะแต่พรรคเดียวกันนะ
<chuckles> ครับ
มาต้อนรับนักท่องเที่ยวจากจีนที่เดินทางมาประเทศไทย หลังจีนประกาศเปิดประเทศเมื่อวันที่8มกราคมก็คือเมื่อวานนะครับ
ครับ
คุณอนุทินก็บอกว่าตามนโยบายรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกซึ่งมอบให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ครับ
เตรียมความพร้อมรองรับนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศที่จะเดินทางเข้าประเทศไทยนะฮะ
ครับ
ซึ่งจะมีจำนวนเพิ่มขึ้นในปี 2566 ด้วยมาตรการที่เหมาะสม
ครับ
คือจะให้ความสำคัญกับความปลอดภัยด้านสุขภาพ
อืม
ตามมาตรการป้องกันโควิด -19 นะ
ครับ
และมีความพร้อมในการอำนวยความสะดวกและการให้บริการนักท่องเที่ยวในการเดินทาง ซึ่งอย่างที่เรารู้ว่าก็มีการประชุมกัน จากกระทรวงที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะฮะ
ครับ
ตั้งแต่เมื่อวันที่ 5 มกราคมที่ผ่านมากำหนดมาตรการรองรับการเดินทางเข้าประเทศเพื่อควบคุมโควิด
อืม
-19 นะครับแล้วก็เตรียมความพร้อมเรื่องที่จีนเปิดประเทศนั่นแหละนะครับ
ครับ
ก็วันนี้ก็เลยเดินทางมาร่วมต้อนรับนักท่องเที่ยวจากจีน ที่เดินทางมายังประเทศไทยภายหลังจีนประกาศเปิดประเทศ
ครับ
โดยเที่ยวแรกเนี่ยเป็นผู้โดยสารที่เดินทางมาจากเมืองเซี่ยเหมิน
อื
มาโดยสายการบินเซี่ยเหมินแอร์ไลน์
ม ครับ
เที่ยวบิน MF 833นะ
ครับ
แล้วก็ถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิของเราในเวลา 12:19 น.
อืม
โดยเที่ยวบินนี้เนี่ยเป็นเที่ยวบินที่มีผู้โดยสารรวมทั้งสิ้น 269 คน
ครับ
แล้วคุณอนุทินบอกว่าวันนอกจากนี้วันนี้นะฮะมีเที่ยวบินขาเข้าจากจีน 15 เที่ยวบินนะ
ครับ
จำนวนผู้โดยสารทั้งสิ้นฮะ 3,465 คน ซึ่งแผนการรับนักท่องเที่ยวก็จะเป็นไปตามมาตรการด้านสาธารณสุข โดยประเทศไทยเนี่ยจะเปิดรับนักท่องเที่ยวจากทุกประเทศ
ครับ
มีข้อกำหนดและแนวทางปฏิบัติเดียวกันนะไม่เลือกปฏิบัติบางประเทศที่เขาเลือก
อืม ใช่เขาแบบว่าจะเจาะจงจีนเลย
จีนเป็นพิเศษเนี่ยนะครับ
ครับ
คุณอนุทินบอกว่า เมื่อเช้าวันนี้นะฮะกรมคณะกรรมการวิทยาการภายใต้พรบโรคติดต่อ
ครับ
ซ่งมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้านคมนาคมท่องเที่ยวสาธารณสุขร่วมหารือกันนะฮะ
อืมึ ครับ
ก็สรุปว่านะจะไม่มีการสุ่มตรวจโรคโควิดจากนักท่องเที่ยว
อ๋อ
นักท่องเที่ยวไม่ต้องแสดงข้อมูลได้รับวัคซีน2เข็ม
คือตอนแรกมาตรการที่ออกมาที่ประชุมเมื่อวันที่5
นะฮะ ที่ว่าเนี่ยนะ
เนี่ยข้อหนึ่งเลยก็คือต้องแสดงวัคซีน2เข็มปรากฏว่าตอนนี้กลายเป็นว่ายกเลิกข้อนี้ไปแล้ว
อะไรก็ได้ ไม่ต้องนะแล้วยกเลิกอีกอันนึงคือ
ครับ
ยกเลิกเงื่อนไขการทำประกันสุขภาพวงเงินไม่น้อยกว่า 10,000 เหรียญสหรัฐ
อื
ก็ยกเลิกด้วย
มใช่ครับ
ยกเลิกเงื่อนไข2อย่างนี้นะ
ครับ
แล้วก็บอกแต่นะแต่มีข้อแม้บอกแต่หาก พบว่านักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามามีการตรวจพบเชื้อโควิด
ครับ
ทางสาธารณสุขของไทยก็พร้อมดูแลรักษาให้อยู่แล้วนะครับ
อื ม
ทั้งนี้จากข้อมูลของ จำนวนผู้โดยสารของทอท.
ครับ
คาดการณ์ว่าตลอดปี 2566 เนี่ยนะฮะ
ครับ
จะมีนักท่องเที่ยวจากสาธารณรัฐประชาชนจีนเดินทางผ่านท่าอากาศยานของทอท.เนี่ย
ครับ
7-10 ล้านคน
อื
จากเดิมที่ก่อนการแพร่ระบาดของโควิด
ม
-19 เนี่ย ต่อปีเนี่ย 20.5 ล้านคน
อืม
นะครับซึ่งรัฐบาลมีความพร้อมรองรับนักท่องเที่ยวต่างชาติในทุกท่าอากาศยานเลย
ครับ
มีขีดความสามารถในการรองรับผู้โดยสารได้อย่างเพียงพอ
อืม
แล้วก็เน้นย้ำเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานเพื่อสอดคล้องกับจำนวนเที่ยวบินและผู้โดยสารที่เพิ่มขึ้นคำนึงถึงความสะดวกรวดเร็วความปลอดภัยของผู้โดยสารเป็นสำคัญ
ครับ